โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้นะครับ เราก็จะไปกันที่เขาน้ำค้างนะฮะ อำเภอนาทวีนั่นเองนะครับ ห่างจากบ้านผมประมาณ 70 กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่นั่นกันนะครับ ลองดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ โอเค ตอนนี้นะครับ ระหว่างทางไปเขาน้ำค้างนะฮะ ผมก็ได้แวะที่อ่างเก็บน้ำสะเดานะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูวิวกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงยังอุโมงค์นะฮะอุโมงค์อะไรฮะอุโมงค์เขาน้ำค้างนะฮะอำเภอนาทวีนั่นเอง โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปนะฮะอากาศกำลังดีโอเคเข้าไปเลยฮะ ป่า จีนนะฮะ มันอยู่ ยูทูบเบอร์ฮะ เข้าไป
อันนี้กาแฟสดนะ แต่สามารถมีส่วนลด5 บาท
เข้าอยู่เนี่ยที่สำคัญโอเค โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะฮะ โอเคเลยนะครับ บรรยากาศดีนะฮะฝนไม่ตก ขับมาไกลมากเพื่อนๆนะครับ ผมขับรถมาประมาณ โอ้เกือบ2 ชั่วโมงนะฮะไกลมาก นะครับบรรยากาศก็โอเคเลย นะครับ มีบ่อปลาด้วยนะฮะด้านหลังผม โอเคนะครับ ผมกำลังเข้าไปในอุโมงค์แล้วนะฮะอาจจะมืดสักหน่อยนะเพื่อนๆ สุดยอดเลยฮะมีน้ำด้วย สมเป็นอุทยานน้ำค้างนะฮะน้ำค้างไหลตลอดเวลา นี่เดินขึ้นบันไดเหนื่อยมาก โอ้ ต้องฟิตนิดนึงนะไม่งั้น เหนื่อยแย่นะครับผม โอ้ โอเคถึงที่หมายแล้ว ตอนนี้เรามาที่ห้องโถงแรก นะครับ เหนื่อยพอสมควรนะ ลองดูนะครับห้องโถงต่อไป อุ้ย ตกใจหมด เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ what the fuck what the fuck man โอ้ โอ้ อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้าง หรือหมู่บ้านปิยมิตร 5 ตั้งอยู่ในบริเวณเขาน้ำค้างหมู่ที่ 1 ตำบลคลองกวาง ในอดีตพื้นที่บริเวณนี้เป็นหมู่บ้านคอมมิวนิสต์ มีการสร้างอุโมงค์ในภูเขา เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและหลบภัย แต่หลังจากการสู้รบกับฝ่ายรัฐบาลเกือบ 40 ปี พรรคคอมมิวนิสต์ก็ประกาศยุติการต่อสู้ และเข้าร่วมเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเมื่อปีพ.ศ. 2530 อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างสร้างจากดินเหนียว เป็นอุโมงค์ที่มีขนาดใหญ่และยาวที่สุดในประเทศไทย ขุดด้วยกำลังคนใช้เวลาประมาณ 2 ปี ภายในแบ่งเป็น 3 ช่องทางลึก 3 ชั้น มีช่องทางเข้าออก 16 ช่อง มีบันไดเชื่อมระหว่างชั้น ความยาวคดเคี้ยวขึ้นลงภายในอุโมงค์ยาว 1 กิโลเมตร ภายในอุโมงค์แบ่งออกเป็นห้องๆ เช่น ห้องประชุม ห้องพยาบาล ห้องวิทยุ ห้องครัว สนามซ้อมยิงปืนเป็นต้น และยังมียาสมุนไพรจำหน่ายด้วย เปิดให้เข้าชมทุกวัน ค่าเข้าชมคนละประมาณ 30-40 บาท โอเคฮะ ก็เส้นทางค่อนข้างยาวนะก็ซับซ้อน มีหลายทางนะครับ ก็ จะมีป้าย นะฮะไปบอก แล้วก็ต้องตามป้ายไปนะครับมีไฟทุกที่นะครับ โอ้ โอเคนะครับผมก็ได้ออกจากอุโมงค์แล้วนะฮะ ก็ เหนื่อยมากนะฮะ ด้านในก็จะเป็นโคลนนะฮะแล้วก็มีน้ำค้างนะครับสมชื่อนะฮะเขาน้ำค้าง นะฮะตอนนี้ก็กำลังลงบันไดอยู่ นะครับเพื่อน